Of the dead gets mixed up with the world of the living.
ในช่วงปี 2000 หากจะกล่าวถึงหนังผีที่มีความโด่งดังมากที่สุดเรื่องหนึ่งในด้านความหลอน การใช้บรรยากาศแนวโกธิกที่เยียบเย็น การเล่าเรื่องแบบมีชั้นเชิง และการหักมุมที่ไม่มีใครคาดเดาได้ รวมถึงการแสดงที่มันยอดเยี่ยม ก็คงไม่มีหนังเรื่องไหนเกินไปกว่า The Others คฤหาสน์สัมผัสผวาไปได้อย่างแน่นอนแล้วนะครับ และนอกเหนือไปกว่าความหลอกหลอนของความเป็นหนังผีและหนังเนี่ยนะฮะยังให้อะไรกับคนดู โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องของการยอมรับความจริง ซึ่งก่อนจะไปวิเคราะห์ประเด็นสำคัญในเรื่องนี้ก็คงต้องขออนุญาตเล่าเรื่องย่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ณที่นี้ก่อนนะฮะ ก็เพื่อเป็นฐานความรู้สำคัญในการวิเคราะห์เนื้อหาที่จะนำเสนอในคลิปนี้นะครับ The Others คฤหาสน์สัมผัสผวาเป็นภาพยนตร์แนวโกธิกสยองขวัญเหนือธรรมชาติจิตวิทยา บทภาพยนตร์และการกำกับโดยอาเลคันโด อาเมนามบา แสดงโดยนิโคล คิดแมนครับ หนังเล่าเรื่องราวของเกสจวตอาศัยอยู่ในคฤหาสน์เก่าแก่ในอังกฤษหลังจากสงครามโลกครั้งที่2 เธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูก2คนนะฮะก็คือแอนเจลีนและนิโคลัส ทั้งคู่เนี่ยมีอาการแพ้แสงแดดอย่างรุนแรงทำให้ต้องใช้ชีวิตในความมืดและห้ามเปิดม่านหรือหน้าต่างของบ้านอย่างเด็ดขาดก็เพื่อป้องกันไม่ให้แสงเนี่ยเข้ามาในบ้านจนมาแตะต้องผิวกายลูกทั้งสองคนจนเป็นบาดแผลที่อันตรายได้นะครับ เกรซก็เป็นผู้หญิงที่เคร่งศาสนามีระเบียบวินัยสูงเธอพยายามสร้างบรรยากาศความปลอดภัยกับลูกๆและดูแลทุกสิ่งในบ้านนั้นอย่างเข้มงวดเลยครับ เมื่อคฤหาสน์เริ่มเกิดเหตุการณ์ลึกลับเช่นมันมีเสียงประหลาดในบ้าน มีการพบเห็นผู้รับใช้ที่ไม่คาดคิดเกรซก็รู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของลูกๆของเธอ เธอจึงตัดสินใจหาผู้ช่วยคนใหม่ซึ่งได้พบกับผู้รับใช้คนใหม่ถึง3คนเลยครับโดยผู้รับใช้ทั้ง3คนนั้นดูเหมือนว่าจะมีความสัมพันธ์ลึกลับกับบ้านหลังนี้ด้วยรวมถึงให้ความสนใจเป็นพิเศษกับครอบครัวของเกรซนะครับ ในขณะเดียวกันลูกๆของเกรซเนี่ยนะฮะก็เริ่มพูดถึงคนแปลกหน้าที่พวกเขาเห็นอยู่ในบ้านและประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่างโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามานะครับซึ่งทำให้เกรซเนี่ยเริ่มสงสัยว่าอาจจะมีวิญญาณชั่วร้ายอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ก็เป็นได้ครับ ในช่วงเวลาต่อมานะฮะเกรซพบว่าบางครั้งลูกๆของพวกเธอนั้นสามารถเห็นสิ่งที่เธอไม่สามารถเห็นได้และพวกเขามักจะพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านด้วย โดยเฉพาะเมื่อมีการปรากฏตัวของเด็กหญิงคนหนึ่งและชายวัยกลางคนที่แปลกประหลาด เมื่อหาคำตอบอะไรจากตรงนั้นไม่ได้ เกรซจึงจำเป็นจะต้องค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอดีตของคฤหาสน์หลังนี้ และเมื่อเธอตัดสินใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าของบ้านในอดีต เธอก็พบว่ามันได้เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรม และการทำอัตวินิบาตกรรมภายในบ้านหลังนี้ ที่เกี่ยวกับผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนครับ ในขณะที่ความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้น เกรซก็เริ่มพบกับเหตุการณ์ที่มันน่าสะพรึงกลัว เธอเห็นภาพวาดที่มันแปลกประหลาด และพบกับประตูที่เปิดอยู่ในขณะที่เธอมั่นใจว่ามันปิดไปแล้ว เธอพยายามที่จะเก็บความสงบและปกป้องลูกๆนี้ให้ได้นะครับ แต่เมื่อเธอค้นพบความจริงเกี่ยวกับอดีตที่มันน่าสยดสยองในบ้าน มันก็นำไปสู่การเปิดเผยที่น่าตกใจ ในที่สุดเกรซและลูกๆของเธอนั้นต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าเธอและลูกๆติดอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ และไม่สามารถไปที่ไหนได้อีกเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็ขอให้ทุกท่านนั้นไปหา The Others รับชมกันต่อเอาเองแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าใครหลายคนที่ดูหนังเรื่องนี้ก็คงจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไอการหักมุมในช่วงท้ายเนี่ยถือเป็นการหักมุมที่ยอดเยี่ยมที่สุดครั้งหนึ่งในโลกของภาพยนตร์เลยครับ ซึ่งจะหักมุมยังไงนั้นนะฮะคนที่รับชมแล้วก็อย่าไปบอกใครเขาแหละนะครับ ให้คนเหล่านั้นไปรับชม และไปเซอร์ไพรส์กับการหักมุมในเรื่องนี้เอาเองแล้วกันนะครับ และสำหรับใครนะฮะที่ยังไม่ได้ชม The Others ก็สามารถหยุดดูที่คลิปเราไว้ตรงนี้ได้นะครับ เพราะหลังจากนี้ในส่วนของการวิเคราะห์ประเด็นสำคัญของภาพยนตร์ เราจะเปิดเผยข้อมูลและเนื้อหาทั้งหมดของเรื่อง รวมถึงเปิดเผยการเซอร์ไพรส์ท้ายเรื่องทั้งหมดด้วยนะครับ เกรซก็เป็นตัวละครที่ดำเนินชีวิตด้วยการปฏิเสธความจริงอย่างแรงกล้า เธอไม่สามารถยอมรับได้ว่าตัวเองเนี่ยและลูกๆนะฮะเป็นผีไปแล้วครับ และยังคงคิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้อยู่อาศัยที่แท้จริงในบ้านหลังนี้ด้วย การที่เธอปฏิเสธความจริงทำให้เกิดสภาพจิตใจที่หวาดระแวง และรู้สึกว่ามีผู้อื่นมาแทรกซึมในพื้นที่ส่วนตัวของเธอ ความเชื่อนี้นะฮะมันสอดคล้องเกี่ยวกับแนวคิดทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Denial Mechanism หรือกลไกการปฏิเสธ ซึ่งเป็นวิธีการของจิตใจในการปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดทางจิตใจ หรือจากความเป็นจริงที่ยากต่อการยอมรับครับ ในฉากที่เกรซเห็นแสงไฟส่องไปส่องมาผ่านม่านนะฮะ เธอมีปฏิกิริยาที่รุนแรง รีบสั่งให้คนรับใช้ดับไฟและปิดม่านให้สนิททันที เพราะกลัวว่าแสงนี้จะทำร้ายลูกๆของเธอ ในขณะเดียวกันครับ เธอก็รู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของผู้อื่น ที่เธอเนี่ยคิดว่าบุกรุกบ้านของเธอ แต่ก็ไม่เคยสงสัยเลยว่าตัวเองเนี่ยนะฮะอาจเป็นผู้บุกรุกแทนก็ได้ เมื่อมีสิ่งต่างๆรอบตัวเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นเสียงปริศนาหรือการปรากฏตัวของคนอื่นที่เธอไม่รู้จักครับ เกรซจึงตอบสนองด้วยความตื่นกลัว และพยายามควบคุมทุกสิ่งด้วยกฎระเบียบที่เคร่งครัด เช่นการปิดม่านทุกบาน และการห้ามไม่ให้ใครในบ้านละเมิดกฎที่เธอตั้งขึ้น นี่ก็เป็นสิ่งที่เธอทำเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของตัวเอง และหลีกหนีความเป็นจริงที่เธอนั้นยังไม่สามารถยอมรับได้ครับ ดังนั้นนะฮะเกรซจึงแสดงออกถึงกลไกนี้ด้วยการสร้างกรอบความคิดที่ปฏิเสธการมีอยู่ของผีหรือสิ่งลี้ลับนะฮะและใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการยึดเหนี่ยวจิตใจ การยึดมั่นในศาสนาหลักศีลธรรมในกรอบศาสนาคริสต์นะฮะก็เป็นเสมือนการใช้เกราะป้องกันที่ช่วยให้เธอนั้นหลีกหนีจากความจริงที่ยากจะรับได้เช่นความตายของตัวเองและลูกๆการพยายามหนีความจริงนี้ทำให้เธอยึดติดอยู่กับอดีตและไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริงครับ ในกรณีเช่นเดียวกันนะครับหากเราเนี่ยได้ดูหนังผีไทยสุดคลาสสิกและมีการหักมุมที่เลื่องชื่อเรื่องหนึ่งของไทยนะฮะในเรื่องเป็นชู้กับผีเราจะได้เห็นประเด็นนี้เหมือนกันเลยครับนางเอกของเรื่องในเป็นชู้กับผีนะฮะเธอเนี่ยก็สูญเสียชีวิตไปแล้วนะครับเพราะเธอรับไม่ได้ที่สามีของเธอนะฮะไปมีภรรยาคนอื่นครับเธอจึงทำการอัตตวินิบาตกรรมที่ต้นไม้ใหญ่บริเวณทางเข้าบ้านหลังใหญ่หลังนั้นนะฮะและมันก็จะเกิดวัฏจักรที่เธอนั้นเดินทางเข้าไปในบ้านเพื่อตามหาชายคนรักของเธอเป็นแบบนี้วนไปวนมาเรื่อยๆก็สร้างความหลอกหลอนให้กับผู้คนรวมถึงรถรับส่งที่ต้องมารับดวงวิญญาณของเธอเนี่ยไปบ้านหลังนี้อยู่ตลอดเวลาครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ว่าคนเราหากไม่ยอมรับความจริงไม่รับรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะและไม่สามารถทำใจยอมรับการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ได้ชีวิตจะไม่เดินไปข้างหน้าและก็ติดอยู่ในวังวนแห่งอดีตนั่นแหละนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะยังสะท้อนถึงคติความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายของศาสนาคริสต์ได้อย่างน่าสนใจด้วยนะครับโดยเกรซนะฮะมีความเชื่อว่าหลังจากความตายไปแล้วมนุษย์นะฮะยังต้องผ่านการพิพากษาเพื่อไปสู่สวรรค์หรือถูกลงโทษเพื่อลงไปสู่นรกเป็นสิ่งที่เธอเนี่ยยึดมั่นและเชื่ออย่างสูงสุดด้วยครับ ภาพยนตร์ใช้สัญลักษณ์ทางศาสนาและจิตวิญญาณในการบอกเล่าความกลัวและความเชื่อของเกรซเกี่ยวกับความตายโดยเกรซนะฮะมองว่าความตายนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวเปรียบเสมือนจุดสิ้นสุดของทุกสิ่งแต่เธอกลับไม่รู้ตัวเองว่าตัวเธอนั้นผ่านความตายมาแล้วครับ ตัวอย่างฉากเมื่อคนรับใช้ในบ้านเนี่ยเริ่มเปิดเผยว่าตนเองรู้ความจริงเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายเกรซก็ปฏิเสธอย่างรุนแรงเธอไม่เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถพูดเช่นนั้นไปได้เพราะมันขัดกับความเชื่อของเธอโดยสิ้นเชิงครับ การปฏิเสธนี้นะฮะแสดงออกถึงความกลัวของเธอที่ต้องยอมรับว่าโลกของเธอนั้นอาจไม่เป็นอย่างที่เธอเข้าใจแล้วนอกจากนี้นะฮะในฉากที่เกรซพยายามขับไล่ผู้อื่นออกจากบ้านเธอใช้คำภาวนาในการท่องบทสวดมนต์ทางศาสนาซึ่งสะท้อนความเชื่อว่าเพียงแค่มีความศรัทธาในศาสนานั้นก็จะสามารถคุ้มครองเธอจากอันตรายทุกอย่างได้แล้ว ในมุมมองของปรัชญาครับ แนวคิดชีวิตหลังความตายในเรื่อง The Others นะฮะอาจจะตีความได้ว่าเป็นการสะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านตามคติความเชื่อในศาสนาพราหมณ์หรือพุทธศาสนา หรือสภาวะระหว่างความเป็นและความตาย ซึ่งวิญญาณจะต้องผ่านการปล่อยวางและการยอมรับว่าได้จากโลกใบนี้ไปแล้ว ก็เพื่อที่จะไปสู่ภพภูมิใหม่ เกรซและลูกๆของพวกเธอนั้นไม่สามารถก้าวผ่านสภาวะนี้ไปได้ เพราะพวกเขานั้นยังยึดติดกับชีวิตในอดีตอย่างไม่สามารถปล่อยวางจากบ้านที่พวกเขารักได้เลยครับ และในประเด็นนี้นะฮะเมื่อเราได้ดูหนังเรื่อง What Dreams May Come แล้ว ตัวละครหลักของทั้งสองเรื่องเนี่ยมีแนวคิดที่ต่างกันไปเลยนะครับ หมอใน What Dreams May Come นั้นสามารถปล่อยวางชีวิตของตัวเองหลังจากที่เสียชีวิตไปได้แล้ว เขาจึงไปรับความสุขสบายในโลกสวรรค์ในแบบที่เขาวาดฝันเอาไว้นะครับ ส่วนเกรซในเรื่องนี้กลับกลายเป็นว่าไม่ยอมรับความตาย ไม่ยอมรับว่าตัวเองนั้นจากโลกใบนี้ไปแล้วทำให้เธอนั้นต้องใช้ชีวิตแบบวนเวียนอยู่ในบ้านของเธอตราบนานเท่านานครับ ประเด็นที่น่าสนใจทางจิตวิทยาอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเกรซสามารถแสดงภาวะของคนที่ติดอยู่กับอดีตอย่างชัดเจนครับ ความคิดและความทรงจำที่มันฝังลึกทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างนั้นมันยังคงดำเนินอยู่ในสภาพเดิม ไม่มีการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงอย่างใดนะฮะสภาพของเธอในหนังสะท้อนถึงแนวคิดที่เรียกว่า Traumatic Bonding ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกหล่อหลอมขึ้นจากเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบทางจิตใจอย่างลึกซึ้งทำให้เกรซไม่สามารถหลุดพ้นจากบ้านหลังนี้ได้ เพราะบ้านและความทรงจำในอดีตเป็นสิ่งที่คอยย้ำเตือนเธอถึงการมีอยู่ของตัวเธอเอง และเมื่อเธอสูญเสียการยึดเหนี่ยวเหล่านี้ไปนะฮะ เธอก็จะกลายเป็นวิญญาณที่เร่ร่อนและไร้จุดหมายครับ ตัวอย่างฉากที่เกรซเดินสำรวจบ้านและพบสิ่งที่ไม่เป็นไปตามปกตินะฮะ เธอก็รู้สึกว่ามีคนแปลกหน้าหรือวิญญาณที่ไม่ได้รับเชิญอยู่ในบ้านด้วย เธอจึงปิดม่านทั้งหมด ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านให้เคร่งครัด และไม่ยอมให้ใครทำผิดกฎ แต่ความจริงแล้วนะครับ การกระทำนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามของเธอ ที่จะยึดติดกับอดีตที่เธอนั้นเคยควบคุมได้ การกระทำนี้เป็นการสะท้อนถึงกลไกการป้องกันตัวเองทางจิตวิทยาครับ ที่แสดงถึงความยึดติดในความปลอดภัยและการควบคุม ทั้งที่ความจริงเธอนั้นอยู่ในโลกของความตายไปแล้ว ซึ่งแตกต่างจากอดีตที่เธอคุ้นเคยโดยอย่างสิ้นเชิงครับ ส่วนปรัชญาที่สะท้อนในเรื่องนี้ก็คือการอยู่ในสภาวะที่ติดอยู่กับโลกแห่งมายา หรือความจริงเสมือน เกรซไม่สามารถแยกแยะได้เลยว่าตนเองนั้นยังมีชีวิตอยู่จริงหรือไม่ การติดอยู่กับอดีตทำให้เธอกลายเป็นวิญญาณที่ล่องลอยและสูญเสียตัวตน ซึ่งเป็นการสื่อถึงการหลงลืมตัวเองที่แท้จริง และการตกหลุมที่อยู่ในโลกที่สร้างขึ้นจากจิตใจของเธอเองครับ ในช่วงท้ายของ The Others นะฮะ เมื่อเกรซตระหนักถึงความจริงที่ว่าเธอและลูกๆนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว การยอมรับความจริงนั้นกลับกลายเป็นกระบวนการที่นำไปสู่การปลดปล่อยจากความทุกข์และความหวาดกลัว การยอมรับความจริงทำให้เธอนั้นสามารถใช้ชีวิตในรูปแบบของวิญญาณที่สงบสุข โดยไม่ต้องหวาดระแวง หรือปฏิเสธการมีอยู่ของผู้อื่นอีกต่อไป ตัวอย่างฉากในตอนท้ายนะฮะ เมื่อเกรซยอมรับความจริงว่าเธอเป็นวิญญาณที่ไม่สามารถกลับไปมีชีวิตอย่างเต็มที่ได้อีกแล้ว เธอกลับรู้สึกว่ามีความผ่อนคลายและสงบสุขมากขึ้นครับ เธอสามารถปล่อยวางการควบคุมการใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองยอมรับได้ โดยไม่ต้องหวาดระแวงหรือพยายามต่อสู้กับสิ่งที่เธอนั้นไม่สามารถควบคุมได้ การยอมรับนี้นะฮะ แสดงถึงกระบวนการเติบโตทางจิตวิญญาณที่ได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากอดีตและความทุกข์ โดยสิ่งที่สำคัญก็คือการยอมรับสถานะและบทบาทของตัวเองในสถานะของวิญญาณที่ถูกต้อง ดังนั้นครับ การปลดปล่อยของเกรซแสดงถึงการเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และก้าวผ่านความทุกข์ทางจิตใจ การยอมรับความจริงเป็นกระบวนการที่ทำให้เธอสามารถอยู่อย่างสงบในสถานะของวิญญาณ ไม่ต้องหวาดกลัวหรือหลงลืมอีกต่อไปครับ การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและการยอมรับการสูญเสีย เป็นสิ่งที่ทำให้เธอนั้นสามารถดำเนินชีวิตในรูปแบบของวิญญาณที่ไม่ยึดติดกับอดีต แต่หนังก็ยังทำให้เราเห็นว่ามันมีความเป็นไปได้ครับ ที่อยู่ไปสักระยะหนึ่งเกรซจะกลับเข้าสู่วังวนนั้น และก็เริ่มเข้าสู่การเรียนรู้การเสียชีวิตของตัวเองใหม่อีกครั้งต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งในประเด็นนี้มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ชมจะต้องไปตีความต่อกันเอาเองแล้วนะครับ กล่าวโดยสรุปแล้วกันนะฮะ The Others ก็เป็นภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยประเด็นลึกซึ้งทางจิตวิทยาและปรัชญาเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย การยอมรับความจริงและการปล่อยวางจากอดีต และการเผชิญหน้ากับความจริงที่ยากต่อการยอมรับเป็นเรื่องที่มันทนทุกข์ทรมาน แต่เมื่อเราสามารถก้าวข้ามมันไปได้นะฮะ ชีวิตก็จะพบแต่ความสงบสุข ไม่ว่าจะเป็นชีวิตในโลกนี้หรือโลกหน้า ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับ ที่สะท้อนให้เห็นถึงการเดินทางทางจิตใจที่พาเราเนี่ยไปสำรวจความหมายของการมีชีวิต และการยอมรับในสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองแหละนะครับ ของภาพยนตร์ก็เต็มไปด้วยการสำรวจปรัชญาเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย ความรักและการเสียสละที่เข้มข้น เรื่องราวในหนังยังเต็มไปด้วยการตีความเชิงศาสนา ความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย และจิตวิญญาณ การตีความนี้สอดคล้องกับแนวคิดเชิงปรัชญาหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตถิภาวนา อภิปรัชญา อุตรนิยม รวมถึงแนวคิดในศาสนาต่างๆ และจะพาให้เราเนี่ยนะฮะเข้าใจการแสวงหาความหมายของชีวิต และความสัมพันธ์ผ่านการเดินทางของคริสตัวละครหลักของเรื่องครับ ที่คริสเนี่ยได้เดินทางไปอยู่ในโลกหลังความตายที่เขาสามารถสร้างภาพสวรรค์จากจิตใจของตัวเขาเองได้อย่างสวยงาม อย่างไรก็ตามครับ เมื่อคริสรู้ว่าแอนนี่เนี่ยถูกกักขังในนรก เขาจึงตัดสินใจเสี่ยงชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาในสวรรค์ เพื่อฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปช่วยภรรยาของเขาในดินแดนที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากครับ อัตถิภาวะนิยม คือแนวคิดที่เน้นการแสวงหาความหมายของชีวิตท่ามกลางความไม่มีแก่นสารของชีวิต แนวคิดนี้นะฮะมองว่ามนุษย์เนี่ยมีอิสรภาพและความรับผิดชอบต่อการกระทำและการเลือกของตัวเองครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะตั้งคำถามว่าการแสวงหาความหมายของชีวิตเกิดขึ้นได้แม้หลังความตายหรือไม่ ตัวละครคริสก็เป็นตัวอย่างของการแสวงหาความหมายและคุณค่าของการมีอยู่อย่างเต็มที่เลยนะครับเมื่อเขายอมสละทุกสิ่งเพื่อเดินทางผ่านนรกไปช่วยแอนนี่ การเสียสละและความเชื่อมั่นในการกระทำของคริสเนี่ยนะฮะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการสร้างความหมายให้แก่ความสัมพันธ์ของเขากับแอนนี่ แม้ว่าเขาเนี่ยจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความกลัวในโลกหลังความตายก็ตาม ตัวอย่างเช่นในฉากที่คริสนะครับได้พบกับผู้แนะนำทางจิตวิญญาณที่เตือนให้เขาเนี่ยรับรู้ถึงความเสี่ยงและความยากลำบากในการไปช่วยแอนนี่คริสเลือกที่จะไปต่อโดยไม่ลังเล นี่แสดงถึงการตัดสินใจที่มันเด็ดเดี่ยว และการยอมรับในความไม่มีความแน่นอนของความสำเร็จ และนี่ก็เป็นความหมายที่มันสอดคล้องกับแนวคิดของอัตถิภาวะนิยมครับ อภิปรัชญาเป็นแนวคิดสำคัญของการตีความชีวิตหลังความตายใน What Dreams May Come โลกหลังความตายที่คริสประสบในหนังนี้นะฮะ ถูกสร้างขึ้นมาจากจินตนาการและจิตใต้สำนึกของตัวเขาเอง สวรรค์ของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และฉากที่มันสอดคล้องกับผลงานศิลปะของภรรยาครับ สะท้อนถึงความเชื่อที่ว่าโลกหลังความตายนั้นเป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นจากความคิดและความเชื่อของแต่ละบุคคล ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำรงอยู่หลังความตายนี้นะฮะมันสอดคล้องกับแนวคิดทางอภิปรัชญาที่ตั้งคำถามว่าความจริงมีการดำรงอยู่แบบสมบูรณ์ หรือเป็นเพียงแค่ผลของการรับรู้ในจิตใจของแต่ละคนจากการสูญเสียและความทนทุกข์ทรมาน ที่นรกนั้นถูกกำหนดโดยสภาวะจิตใจนี้สะท้อนถึงแนวคิดที่ว่าความเป็นจริงสามารถถูกสร้างขึ้นจากจิตสำนึกของเราเองนะครับ ในแง่นี้โลกของแอนนี่ก็เป็นเสมือนเงาสะท้อนของการทดสอบทางจิตวิญญาณและสภาพจิตใจของเธอที่รู้สึกผิดบาปจากการทำอัตตวินิบาตกรรม ดังนั้นนะครับในเชิงอภิปรัชญาภาพยนตร์เสนอแนวคิดที่ว่านรกอาจไม่ได้เป็นสถานที่แต่คือสภาพจิตใจของผู้ที่ทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดในใจครับ อุตรนิยมเป็นทฤษฎีของเจเรมี เบนแทมและจอห์น สจวตมิลเน้นการตัดสินใจที่สร้างประโยชน์และความสุขสูงสุดและลดความทุกข์ลงให้มากที่สุดครับ การกระทำของคริสที่ยอมเสี่ยงทุกอย่างนะฮะเพื่อไปช่วยแอนนี่สะท้อนถึงความตั้งใจที่จะลดความทุกข์ของเธอถึงแม้ว่าการกระทำนี้อาจเป็นการทำให้เขานั้นต้องเจอกับความทนทุกข์ที่หนักกว่าเดิมครับคริสก็เชื่อว่าการเข้าไปช่วยแอนนี่จะช่วยให้เขาและเธอนั้นพบกับความสุขอันสมบูรณ์ การที่เขายอมเสียสละสิ่งที่มีอยู่ในสวรรค์และไปเผชิญหน้ากับความทุกข์ในนรกเป็นการแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเมตตา การกระทำนี้ไม่เป็นเพียงแค่การสะท้อนถึงความตั้งใจที่จะลดความทุกข์ให้กับแอนนี่ครับแต่ยังแสดงถึงการแสวงหาความสุขแบบสมบูรณ์ซึ่งเป็นแนวคิดในหลายศาสนารวมถึงศาสนาพุทธการกระทำเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นบาปใหญ่นะครับถือว่าเป็นการละทิ้งของขวัญของชีวิตที่พระเจ้าได้ประทานพรมาให้หรือการทิ้งสิ่งที่มีค่าที่สุดของมนุษย์ก็คือชีวิตของมนุษย์นั่นเองแหละนะครับ การแสดงให้เห็นว่าแอนนี่เนี่ยตกอยู่ในนรกเพราะบาปนี้ทำให้ผู้ชมเนี่ยต้องพิจารณาถึงแนวคิดของการให้อภัยในเชิงศาสนาการให้อภัยทั้งต่อผู้อื่นและต่อตัวเองการกระทำของคริสที่อุทิศชีวิตเพื่อช่วยเหลือแอนนี่นั้นเป็นการแสดงให้เห็นถึงแนวคิดของการไถ่บาปที่เขาเนี่ยต้องการให้เธอนั้นพ้นจากบาปที่ถ่วงเธอเอาไว้อยู่ในนรกซึ่งเป็นการให้อภัยที่เกิดขึ้นจากความรักและความเห็นอกเห็นใจอันลึกซึ้งของคริสต์ครับ และเมื่อจะสามารถมีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ได้ก็ตามการตัดสินใจนี้แสดงให้เห็นถึงการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ในเชิงศาสนาการรักเพื่อนมนุษย์โดยไม่หวังผลตอบแทนซึ่งในศาสนาคริสต์แนวคิดนี้มักจะแสดงถึงการเสียสละของพระเยซูคริสต์เพื่อมนุษยชาติโดยการยอมทนรับความทุกข์และความเจ็บปวดเพื่อช่วยเหลือมนุษย์เช่นเดียวกับที่คริสต์เนี่ยยอมเสียสละทุกสิ่งเพื่อช่วยแอนนี่นะครับ หนึ่งในความโดดเด่นของ What Dreams May Come คือการใช้ภาพที่มันงดงามเป็นการสื่อถึงโลกหลังความตายสวรรค์ของคริสต์ถูกสร้างขึ้นมาตามภาพวาดของแอนนี่ที่เต็มไปด้วยสีสันและทิวทัศน์ที่มันงดงาม สะท้อนถึงแนวคิดที่ว่าจิตใจของมนุษย์นั้นสามารถสร้างโลกที่มันแตกต่างกันไปตามความเชื่อและความทรงจำของเรา นี่ก็เป็นการตีความเชิงศิลปะที่มันเกี่ยวพันกับปรัชญาที่เชื่อว่าความเป็นจริงสามารถถูกสร้างขึ้นจากจิตใต้สำนึกของเรา และการที่สวรรค์ของคริสต์นั้นนะฮะเต็มไปด้วยผลงานศิลปะของแอนนี่แสดงถึงการที่คริสต์เนี่ยยังคงยึดมั่นในความรักและความทรงจำที่เขามีต่อเธออย่างลึกซึ้งซึ่งเป็นการสร้างความจริงของเขาเองที่เขาสามารถสร้างขึ้นได้ผ่านรู้สึกผิดและการสูญเสีย การออกแบบนรกในภาพยนตร์นะฮะมันก็เป็นพื้นที่ที่มันมืดมน รกร้าง หักพัง เหี่ยวเฉา สับสน ไร้สีสัน และไร้ความหวังครับ ซึ่งทำให้ผู้ชมเนี่ยเห็นถึงผลกระทบของการสิ้นหวังและการยึดติดในบาป การที่ตัวละครเนี่ยไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิดนั้น สะท้อนถึงความทุกข์ ความทรมานของการกักขังทางจิตใจและอารมณ์ในลักษณะที่สมจริงและลึกซึ้งครับ What Dreams May Come แม้ว่าจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตที่อยู่ในโลกหลังความตาย แต่เมื่อพิจารณาให้ดีแล้วนะฮะ หนังกลับตั้งคำถามกับคนดูว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรานั้นมีตัวตนอยู่จริง และเนี่ยแหละนะฮะจึงเป็นปรัชญาที่สำคัญที่สุดของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ครับ ภาวะการรับรู้ว่ามีตัวตนอยู่จริง หรือภาวะ conscious existence ใน What Dreams May Come ก็เป็นหัวใจสำคัญที่เน้นย้ำถึงความตระหนักรู้ถึงการมีตัวตนของเราเอง ที่สะท้อนผ่านตัวละครคริสในชีวิตหลังความตาย ภาพยนตร์ใช้การเดินทางของคริสในโลกหลังความตาย เป็นสัญลักษณ์ที่มาสะท้อนถึงกระบวนการค้นหาตัวตนของเขาอีกครั้งหลังจากการเสียชีวิตของลูกๆและภรรยา โดยการสำรวจนี้นะฮะทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับการมีตัวตน การสร้างความหมาย และการเชื่อมโยงของเราในโลกแห่งจิตวิญญาณ หนึ่งในฉากที่โดดเด่นในเชิงคำถามนี้นะฮะก็คือเมื่อคริสเนี่ยเพิ่งมาถึงสวรรค์ และก็พบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในดินแดนที่ดูเหมือนภาพวาดที่เขารู้จักดี ซึ่งก็คือภาพวาดของแอนนี่ที่เขาคุ้นเคยและรัก เมื่อคริสตระหนักได้ว่านี่คือสวรรค์ของเขาอะนะครับ เขาเริ่มตระหนักถึงการมีตัวตนของเขาในรูปแบบใหม่ นั่นคือการมีตัวตนที่ไม่ใช่ทางกายภาพ แต่เป็นทางจิตวิญญาณ สภาวะการรับรู้การมีตัวตนของคริสในช่วงเวลานี้ มีการปรับเปลี่ยนจากการยึดติดกับโลกทางวัตถุ ที่เขาเนี่ยเคยมีชีวิตอยู่ ไปสู่การเข้าใจว่าโลกที่เขาอยู่ในตอนนี้ถูกสร้างขึ้นจากจิตใจและจิตวิญญาณของเขาเองครับ ฉากนี้นะฮะสะท้อนถึงแนวคิดทางปรัชญาในแบบคาร์ทีเชียน โดยเฉพาะประโยคที่โด่งดังที่สุดประโยคหนึ่งในโลกของปรัชญาที่ว่า ฉันคิด ฉันจึงมีอยู่ I think therefore I am ของเรเน่ เดการ์ตนักปรัชญาสมัยใหม่ชาวฝรั่งเศสครับ ความสามารถของคริสในการตระหนักรู้และการรับรู้ตัวตนของเขาเองในโลกที่ไม่มีตัวตนทางกายภาพทำให้เกิดการยืนยันถึงการมีอยู่ของเขาอะนะครับ ไม่ใช่เพราะเขาเนี่ยมีร่างกาย แต่เพราะเขาเนี่ยมีจิตใจและสามารถรับรู้ตัวตนของเขาเองได้ คริสตระหนักว่าความมีอยู่ของเขานั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางกาย การค้นพบตัวตนของคริสนะฮะ การรู้จักตัวเองใหม่อีกครั้งผ่านความรักที่เขามีต่อแอนนี่ นี่ก็คือการกลับมาทบทวนว่าเขาเนี่ยคือใคร ในโลกที่เขาไม่สามารถใช้กายภาพเป็นเครื่องยืนยันความมีอยู่ได้ครับ ซึ่งน่าสนใจนะฮะว่าคริสเนี่ยตัดสินใจจะลงไปช่วยแอนนี่ที่ติดอยู่ในนรก เขากำลังตระหนักว่าเขาคือใคร ในมิติที่มันลึกซึ้งมากขึ้น นั่นคือเป็นผู้ที่ไม่เพียงมีชีวิตเพื่อความสุขของตัวเองในสวรรค์ แต่ยังพร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตและเสียสละเพื่อนำความโศกเศร้าและความรู้สึกผิด แอนนี่ในขณะนี้นะฮะไม่มีความทรงจำใดๆเกี่ยวกับคริสเลยครับ เธอไม่รู้ด้วยว่าเขาเนี่ยคือใคร และไม่ได้ตระหนักถึงตัวตนของเธอเองด้วย ฉากนี้สะท้อนถึงการสูญเสียตัวตนในภาวะที่ขาดจิตสำนึก และถูกครอบงำด้วยความรู้สึกผิด แอนนี่ไม่มีตัวตนในเชิงปรัชญา เพราะเธอไม่ตระหนักถึงการมีตัวตนของเธอเอง และการปรากฏตัวของคริสก็ไม่ได้ช่วยให้เธอรับรู้การมีอยู่ของเธออย่างเต็มที่ครับ สภาวะนี้นะฮะมันเชื่อมโยงกับแนวคิดการไร้ตัวตน หรือการสูญเสียตัวตน ซึ่งเป็นสภาวะที่ตัวตนนั้นไม่สามารถเชื่อมโยงกับการรับรู้หรือการรู้จักตัวเองได้ นี่ก็ทำให้ผู้ชมนะฮะมองเห็นถึงความสำคัญของการมีจิตสำนึกว่า การมีตัวตนไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การมีชีวิตครับ แต่มันคือการรับรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นใคร มีค่าหรือไม่ และเกี่ยวข้องหรือมีหน้าที่อะไรในโลกของเขาอะนะครับ ดังนั้นครับ การเดินทางของคริสใน What Dreams May Come เป็นการค้นพบตัวตนในเชิงมิติที่มันลึกซึ้ง ที่เขาเนี่ยนะฮะไม่เพียงแต่ตระหนักว่าตัวเองนั้นมีอยู่ในโลกหลังความตาย แต่ก็ยังยืนยันตัวตนของเขาผ่านการกระทำและการตัดสินใจที่เสียสละเพื่อความรักความตระหนักรู้ถึงตัวตนนี้นะฮะก็เป็นการแสดงถึงการมีอยู่ ที่ไม่ได้หมายถึงการมีเพียงแค่การดำรงอยู่ทางมิติทางกายภาพ หรือโลกทางวัตถุ แต่มันยังหมายถึงการมีจิตสำนึกที่มันเชื่อมโยงกับความรัก และการ What Dreams May Come ก็เป็นภาพยนตร์ที่ใช้สัญลักษณ์และปรัชญาเพื่อสำรวจแนวคิดของความรัก การเสียสละ และการให้อภัย ผ่านการเดินทางในโลกหลังความตายของคริสครับ ภาพยนตร์นี้นะฮะเน้นถึงการสร้างความหมายให้ชีวิต ผ่านความรักที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารัก ความรักที่คริสมีต่อแอนนี่ ไม่เพียงแต่เป็นแรงผลักดันให้เขาตัดสินใจลงไปอยู่ในนรกเพื่อช่วยเธอเท่านั้น แต่ยังคงแสดงให้เห็นถึงพลังของความรักที่สามารถนำพาเราไปยังที่ที่เรานั้นไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ปรัชญาเชิงอัตถิภาวะนิยม ช่วยให้เรานั้นเห็นถึงการสร้างความหมายของชีวิตจากการตัดสินใจและการกระทำของตัวเอง ในขณะที่แนวคิดทางอภิปรัชญาทำให้เราตระหนักถึงความซับซ้อนของการตีความโลกหลังความตาย และการให้อภัยและการเสียสละยังคงเป็นหัวใจของการดำรงอยู่ที่มีคุณค่า What Dreams May Come นำเสนอว่าการใช้ชีวิตให้มีคุณค่าและมีความหมายถึงการรักอย่างสุดหัวใจ และการให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไข แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานใดๆก็ตามครับ